สวัสดีครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ บอกเพื่อนๆนะสำหรับคนที่เล่นมีดมีมีดเยอะๆนะครับผม เอ่อ อย่าลืมเอามีดนะครับออกมา ผึ่งแดด ผมเนี่ยจะผึ่งแดดนะ ให้ดูนะครับ ตอนนี้แดดมันหายไปแล้ว แต่จริงๆมันมีแดดนะ นี่ผมให้ดูนะ แต่ว่ากระบวนการของผมนะหนึ่ง ลูกและภรรยาต้องขึ้นนอนแล้วนะครับ เด็กจะได้ไม่มาวุ่นวายนะครับผม และผมจะเฝ้าอยู่ตลอด จะไม่ให้ใครมาเดินผ่านนะครับ แล้วก็ จะลงน้ำยานะครับ น้ำยาสำหรับเหล็กนะครับ ป้องกันสนิมนะครับ แล้วก็ที่ไม้ก็จะเป็นน้ำยาสำหรับรักษาเนื้อไม้นะครับผม แล้วก็จะผึ่งลมนะ ผึ่งลมให้มัน ผึ่งแดดทา แล้วก็ปล่อยน้ำยาให้มันแห้ง ซึมเข้าเนื้อเหล็ก อยู่บนเนื้อเหล็กเนื้อไม้สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะเก็บเข้าฝักแล้วก็เก็บลงกล่องนะครับ คลิปนี้แค่มาแนะนำมาบอกมาบอกกล่าวกันเฉยๆนะ มีดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กเทพขนาดไหนต้านสนิมนะครับ เหล็กมันก็คือเหล็กนะครับผม มันก็มีโอกาสเป็นสนิมได้ แค่ว่าเหล็กบางเบอร์สนิมมายากมาง่ายนะครับผม เว้นแต่ว่าเป็นสแตนเลสเกรดสูงๆไปเลยนะครับ แต่ว่ามีดพวกนี้ไม่ใช่สแตนเลสนะครับ เป็นเหล็กนะครับ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับว่า อย่าลืมดูแลรักษานะครับ คนที่ซื้อมีดผมไปนะ ผมก็จะบอกว่ามันขึ้นสนิมได้นะครับผม เอ่อ เนี่ย ขนาดผมนานๆเอาออกมาทีนะ เห็นไหมครับ ที่ดำๆตรงนี้นะครับ เริ่มมาแล้วนะครับ ขนาดว่าดูแลพยายามดูแลให้ทั่วถึงนะครับผม ก็ อันนี้ผมลงน้ำยาไว้ ตอนนั้นเคยทาน้ำยา น้ำยาเขาเรียกน้ำยาอะไร น้ำยาต้านสนิมนะครับ เหล็กไม่ว่าจะเป็นเหล็ก เอ่อ ตลับลูกปืนนะครับ แอล หก ของ เค ไอ เอ็ม นะครับ ก็เป็นสนิมได้นะครับ มีดแพงๆ เป็นสนิมได้หมดนะครับผม ใช้งานก็ดูแลรักษานะนะครับ เอามาเตือน เอามาเน้นย้ำกันแค่นี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนแล้วนะครับ ถ้าเก็บไม่ดีที่ที่มีความชื้นนะครับ เดี๋ยวจะว่าคนขายมีดหรือว่าช่างว่ามีดตั้งแพงทำไมขึ้นสนิมนะครับ ไม่ได้เข้าข้างช่าง ไม่ได้เข้าข้างใครนะครับ แค่บ่งบอกว่ามีดเหล็กนะครับ มีโอกาสเป็นสนิม แค่ว่ามายากหรือมาง่ายนะครับ นี่นะ ผมตากแดด เดี๋ยวผมจะเก็บแหละนะครับ ถุงมงถุงมือผ้าเพื่อผมเอาออกมาตากแดดหมดนะครับ เพราะเพื่อว่ามันจะได้ไล่ความชื้นนะ เวลาไปเช็ดมีดเนี่ย มันจะได้ไม่ชื้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะ ที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ